ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สาธุค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตไปที่น้องนาลีเลยนะคะ
ค่ะ กราบคารวะอาจารย์หมอเขียว ดรใจเพชรกล้าจนที่เคารพยิ่งค่ะ กราบคารวะครูทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์พี่น้องทุกท่านค่ะ นาลีวิไลศักดิ์นะคะ อายุ สามสิบสอง ปี อยู่ที่สปป.ลาว อ่า ก็เป็นนักศึกษาวิชาราม แล้วก็เป็นเตรียมจิตอาสา สังกัดอยู่ชนป่านาบุญสองค่ะ อ๋อ นาลีขอโอกาสมาส่งการบ้านค่ะ คือเย็นเมื่อวานอ่ะ มีครูในห้องโรงเรียนของหนู ท่านก็ อ่า แจ้งว่าพรุ่งนี้เช้า อ่า พวกเราห้องโรงเรียนของหนูจะยกทีมไปส่งการบ้านในห้องใหญ่ พอนาลีอ่านข้อความเสร็จกิเลสก็เข้าทันทีเลยค่ะ กิเลสมันบอกว่า อุ้ยเรา เราไม่อยากไปอ่ะ เพราะว่าเราเกรงใจครูในห้องนั้น แล้วเราก็ถามไป เอ๊ะ ทำไมต้องเกรงใจครูด้วยอ่ะ กิเลสมันบอกว่าเราอ่ะหยาบ กิเลสเราหยาบ เราไม่มีกิเลสอ่า กิเลสตัวที่สุภาพสุภาพไปส่งเลย เพราะว่าครูในห้องนั้นอ่ะ ท่านมาใน ในลีลาสุภาพเรียบร้อย แต่ว่าของเราอ่ะมีแต่กิเลสหยาบเท่านั้น แล้วเราไปส่งแล้วเราเกรงใจอ่ะ อ่า ปกติเราจะถนัดส่งการบ้านอยู่ในห้องโรงเรียนของหนู แล้วก็อยู่ในห้องเรียนอริยสัจสี่ที่เราเคยส่งกันวันอาทิตย์ อ่า ที่มีครูเอ ครู เอ่อ ครูโอ ครูดินนั่นน่ะ เราถนัดส่งแบบนั้น เพราะว่าครูท่านนั้น บรรดาครูท่านนั้นน่ะ ท่าน ท่านรู้เชิงของเราดีไง เขาจะรู้ว่า เออ มาในมุกนี้เราต้องจัดการแบบนี้ แต่ว่าครูในห้องใหญ่อ่ะ ท่าน ท่านไม่รู้เชิงของเรา ท่านมาใน ใน ในลีลาสุภาพ อุ้ย เราเกรงใจอ่ะ กิเลสมันไม่ยอมจะไปส่ง แล้วก็ ก็ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้บอกครูด้วยว่า เราไม่ส่งแล้ว ไม่ได้คุยกับครูแล้ว แล้วพอตอนเช้ามาคิดดู แล้วก็มาเล่าให้ครูฟัง แล้วทีนี้เราก็ได้ปัญ อ่า เราก็ได้ปัญญาใหม่แล้วทีนี้ก็ตัดสินใจมาส่ง เอ่อ เอา เอาตัวกิเลสหยาบนี่แหละไปส่งครูนะ เพราะว่าครูจะได้รู้ว่าในโลกใบนี้ยังมีคนกิเลสหยาบเหมือนเราไง และอีกอย่างเราก็จะได้มีโอกาสได้เชื่อมรอยจิตวิญญาณครูผู้มีศีล ผู้มี ผู้สุภาพเรียบร้อย มาไว้ในจิตวิญญาณเรา เราจะได้มีโอกาสสุภาพเหมือนท่านบ้าง แต่ว่าที่นาลีพูดวันนี้ไม่ใช่ว่าครูในห้อง อ่า โรงเรียนที่นาลีเคยส่งการบ้านหยาบนะ หมายถึงว่าท่านน่ะรู้เชิงของเรา ท่านไม่ได้หยาบเหมือนนาลี นาลีหยาบเองค่ะ ก็ขอส่งการบ้านประมาณนี้ค่ะครู สาธุค่ะ
ค่ะ ไม่มีใครไม่ได้เริ่มจากหยาบหรอกค่ะนะคะ และจริงๆวันนี้ก็บางทีก็ยังมีอยู่นะคะสำหรับตนเอง เพียงแต่ว่าก็บังเอิญก็แล้วแต่เหตุการณ์นะคะ เล่ามายังไงมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะคะ เพียงแต่ว่าตอนนี้นาลีชนะค่ะ ชนะที่กล้าที่จะมาส่งห้องนี้นะคะ ชนะกิเลสตัวเองค่ะ ที่หลอกว่าห้องนี้เป็นแบบนู้นแบบนี้ เพราะอันนั้นก็เป็นความคิดที่มันยังไม่ได้ ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงนะคะ ก็อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ กับชัยชนะครั้งนี้ค่ะ
ค่ะน้อมกราบขอบพระคุณค่ะครูสาธุค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตไปต่อที่ น้องเข้มแสงสินนะคะ